ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย เขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นาน แล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก หันไปทางไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึง ฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามัน
แหมนัดกับแฟนเหรอ
ไปหาเขาเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราตามไปนะ เราไปส่งงานของครูสุทธิพรก่อน
มากมายเพราะเราคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน
เธอรอนานหรือเปล่า
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ อ่า เรามีของให้เธอด้วย
อะไรเหรอ
นี่คือ iPhone เจ็ด Plus
เฮ้ยเฮ้ยดูพี่ดูพี่ อะไรวะ ไม่เห็นเขาไอโฟนกันมา เราไปเอากันดีกว่า เฮ้ย ไปดิไปดิ
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคได้สิ
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิ ไอไอโดนอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเจ็บมากไหมเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลค่ะ คะ ที่ไหนคะ โอเคค่ะ ค่ะ เฮ้ยพวกแก มีคนแจ้งว่าโทรศัพท์หายอ่ะ เฮ้ยจริงดิ
ใช่ไอโฟนปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยพวกแกมาดูนี่สิ มีคนลง story ถึงไอโฟนเครื่องนั้นอ่ะ ใช่เครื่องเดียวกันปะ
น่าจะนี้แหละ ไปเลยปะ
ไป
ไปงั้นเราไปกันเถอะ
ได้มาแล้วว่ะไอโฟนเจ็ดออกใหม่รุ่นใหม่ล่าสุด
โคตรเจ๋งเลยลูก
เฮ้ย ดูดูดูเอา
เดี๋ยวเราไปขายทุกคน
เออไปขายครับโยโย่
นั่นไงครับพี่สภาพวกนั้นที่มันเอาโทรศัพท์ของเพื่อนหนูไป